ไมเดียประเทศไทย ผู้นำเครื่องปรับอากาศและเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับโลก จัดงาน Midea Convention 2024 ครั้งยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่องาน Stronger Than Ever ประกาศเปิดตัวนวัตกรรมฟินดำ ต้อนรับการเปิดศักราชใหม่ปี 2567 พร้อมเปิดตัวพรีเซ็นเตอร์บัวขาว ตอกย้ำคุณสมบัติเรื่องความแข็งแกร่งทนทาน นอกจากนี้ยังเชิญพาร์ทเนอร์จากทั่วประเทศ ร่วมประชุมเพื่อประกาศทิศทางการดำเนินธุรกิจในปี 2567 รวมถึงแผนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ แผนสื่อสารการตลาดและระบบหลังการขาย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการรุกตลาดตลอดปีนี้
งานนี้นี่จริงๆเราก็การที่จะมาเป็นนะครับ ในแบบหรือว่าพรีเซนเตอร์อะไรแต่อย่างที่เคยบอกแล้วว่าเราต้องคัดเลือกจริงๆนะครับว่าเรา เน้นนะครับความเป็นสินค้าที่เป็นมาตรฐานจริงๆนะครับชั้นที่มันมีตัวตนและเป็นแนวหน้าจริงๆนะครับที่บัวขาวจะรับแต่ละครั้งมันต้องมีคุณภาพจริงๆจริงๆแล้วพอเราได้มารับ Midea ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเราได้ตรวจสอบนะครับแล้วก็เราไม่ใช่ตรวจสอบเราตรวจคุณภาพนะครับมีทีมงานตรวจคุณภาพ แบรนด์ชั้นนำนะครับมีแบรนด์ชั้นนำขนาดไหนยังไงนะครับพอเราได้มารู้นะครับทั้งแบรนด์ทั้งชื่อเสียงทั้งแบรนด์เราไม่มีปัญหาครับตอนนี้ก็กำลังติด ทำเอา ให้ทีมงานตอนนี้กำลังจะทำเป็นโรงเรียนนะครับก็ต้องติดใช่ครับทำเป็นโรงเรียนตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทำเป็นโรงเรียนต้องใช้แอร์เยอะเลยครับนะครับต้องมีรุ่นนี้ของบัวขาวไปติดดังแน่นอนยังไงก็ ในยี่ห้อของบัวขาวที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ได้อยากจะมี ห้องตัวเองนะครับเป็นบรรยากาศที่เย็นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าคุณภาพนะครับในห้องตัวเองหรือห้องรับแขกอะไรต่างๆก็อยากจะเชิญชวนมาแนะนำนะครับในแอร์มีเดียในนี้ครับ ครับผม